ผมเตรียมของผมจะไปอเมริกาทุกคนผมอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเพราะว่าผมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ปกติเนี่ยผมจะใช้เวลา สองถึงสาม วันในการจัดของ แต่เราเดินทางกันวันนี้ตอนตีสองตอนนี้หกโมงผมยังไม่ได้จัดของเลย เพราะว่าผมต้องเคลียร์งานก่อนที่เราจะไปครับ เราจะไปอยู่กันเดือนนึงเลยนะทุกคน ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเราจะเช่าบ้านอยู่กัน
โทษทีฮะ
ครับ
โอ้โห หลายคนไม่ทันสังเกต อันนี้ไม่ใช่สร้อยฮิปฮอปนะครับ
อันนี้คือสร้อยพระคือผมอะได้ท่านนี้มานี่คือพระกริ่ง
ครับผม
นะครับผมก็เอ่อไม่ต้อง
อย่าเอากระเป๋าไปลูก
ไม่
เอาเข้ามาในนี้เลย จะเอากระเป๋าลงบันไดได้ยังไง กระเป๋าเดินทาง daddy อ่ะ
ใช่มิก้าครับเอากระเป๋ามานี่เดี๋ยวนี้ต้องแพ็คของลูก
อ้าว โอ้โห สวัสดีครับ
เห็นแล้วก็รำคาญ
คุณก็เช่นเดียวกันนี่
คนคนระวัง
โอ้ โอ้
ใจเย็นๆเบาๆหน่อยลูก
เฮ้ย
ตัดผมแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เออ ทรงผมนี่ matching กันเลยนะ
แต่ผมไม่ aggressive แบบนั้นนะ
เออ
ผมไม่ใช่แบบว่ามามิ ไม่ใช่นะ ผมอะเป็นผมนะผมใจอย่างงี้
โอ้โห
จัดของแล้วจ้า
จ้าจ้า
นี่กระเป๋าผมนะกระเป๋าคุณเอามาหรือยัง
อ่ะกระเป๋ายังไม่ได้เอามาตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอากางเกงไปกี่ตัว
นี่โอเค
โอ้
เดี๋ยวผมผมขอแทรกนิดนึงเผอิญว่า
อ่าได้ฮะ
ผมขายของของผมเอง
ไม่ใช่สปอนเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สปอนเซอร์
อันนี้ ของผมเองฮะ ก็คือผมอ่ะได้ collaboration พิเศษได้ไปทำกับแบรนด์ชื่อ Revenge X Storm ใช่ไหมครับ เป็น Mindset Edition นี่
นี่แบรนด์นี้ไม่ใช่แบรนด์ของไทยนะจ๊ะ
นี่
เป็นแบรนด์เมืองนอก
ใช่ นี่ผม represent
โอ้โห
ความเป็นเมืองไทยก็เป็นกรุงเทพนะรถตุกๆนะครับผม ผมมาตั้งใจจะเอาคู่นี้ไปให้กับลุงการ์ตูนคนสักของผม เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยผมออกแบบโลโก้นี่ครับ
อื
นี่
ม
ผมจะไปสักเพิ่มด้วยทริปนี้ ใช่ไหมครับคุณภรรยา
ที่สะดวกเลย
ใช่ แต่ถ้าใครสนใจรองเท้านี้ไปหาซื้อได้ที่ Atmos Bangkok เท่านั้น ที่เดียวเท่านั้น ต้องไปหาดูกันนะฮะ เพราะว่าเราผลิตมา
ครับผม
Limited Edition มีไม่กี่คู่เท่านั้นเอง
โอเค
ใช่
อ่ากลับมาที่คุณแม่
อย่างแรกเลยที่ต้องคิดเนี่ย คือลุคที่ต้องเจอจัสตินบีเบอร์เนี่ย จะเอาลุคไหนดีทุกคน ฉันจะต้องได้ถ่ายรูปกับจัสตินบีเบอร์เพราะว่าฉันเสียค่าตั๋วไปห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นบาท
มัมมี่จ่ายตังค์ห้าหมื่นบาทไปดูคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์
เดี๋ยว
แพงแต่โอเคไหมลูก
โอเค โอเค
แพงโอเค
โอเค
เราจะแต่งเป็นแบบ เฮ้ย หรือว่าเราต้องสีมงคลว่าแบบเออ ฉันจะต้องใส่ชุดที่แบบว่า มันไม่ได้หาซื้อได้แบบทั่วไป เขาต้องแบบว่า เฮ้ย นางก็ชอบอะไรที่ดูแบบเม็กซิกันเม็กซิกันฮาลงฮาเล่อะไรอย่างนี้อยู่เนาะ นี่
ว้าว
นี่กางเกงอันเนี้ยเหมือนนางเอาแบบเสื้อฮาเล่อะของหลายๆอันน่ะ มาตัดแล้วมาเย็บติดกันแล้วก็มาปัก
รายการนี้ โอ้โห
เม็กซิกันอันนี้ นี่เธอคิดดูว่านางต้องคิดว่าแบบว่า
ไม่ต้องเช็ค
อีนี่ไปเอาชุดมาจากไหน
พี่เค
Where is this dress from?
แล้วฉันก็บอกว่า โอ้ I'm from Thailand คุณพระ
แต่นี่พี่ไกลๆแล้วเหมือนเอลวิสเพรสลีย์เหมือนกันนะ
ดูดีๆ เนี่ย คิดว่าอันเนี้ยว้าวเลยไหมลูก
ว้าว
ว้าว ว้าวจริงหรือว้าวปลอมเนี่ย
เออ
นั่นแหละ ฉันได้ละแน่นอน เพราะฉะนั้นที่เหลือช่างมันฉันใส่อะไรก็ได้
โอเค
เรา มันไม่หนาวขนาดที่ใส่โค้ทใช่ไหม
ไม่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 
อย่าอย่าใส่ใช่ไหมเสลอเลยนะ
ไม่ต้องใส่เออเสลอเลย เราต้อง
อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้
ฮะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่โค้ดแต่ขน
อันนี้ไม่ได้เหรอ
แต่
อันนี้ไม่ได้จริงเหรอ ได้ไหม
ก็ได้ก็ได้
ก็ได้
สรุปอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ควรเอาไปใช่ไหมหรอ
เออแต่ถ้าคันน่ะ ก็เอาไป
เออถ้าคันว่าไม่ได้ใช้ก็เอาไปสักทีนึงวะ
เอาไปถ่ายรูปก็ได้อะแล้วก็ถอด
คันยิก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 เพลงใหม่ผมครับทุกคน เดี๋ยวออกเร็วๆนี้
ขายอีกแล้ว
ครับลูก I'm sorry มิก้ารักเดี๋ยวนี้เปล่า จริงหรือเปล่า รักมากแค่ไหน
มาก
โอ้ยรักมากเดี๋ยวนี้ก็รักมิก้ามาก
ยังมีเข้ามา
ใช่ แล้วมิก้าเคยไปไหมอเมริกา
โกไป
เคยไปเหรอ ไปตอนไหนครับ
ไว้ตรงเองยกพอ
ฮะ ในนี้มีรถพอด้วยอ๋อ
ไหนโอ้โห
แล้วนี่รถอะไร
แลมโบกินี่
โอ้โห
โอ้โห
ต้องงี้ แต่เดี๋ยวก่อนมิก้า เราจะไปอเมริกากัน แล้วที่นั่นเขาพูดภาษาอังกฤษกัน มิก้ารู้ไหม
แต่แต่แต่ที่นั่นว่าอย่าไป
คุยเรื่องเดียวกันหน่อยเถอะลูก
เนี่ย
แต่ดีแต่ดี
โอเค มิก้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มั่วแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องรีบจัดของก่อนลูก
ครับ
ใช่
แค่ถึง airport ก็เหนื่อยละ
ฮะ
ใช้คุ้มนะอันเนี้ย ตั้งแต่ตัวก็จึงนึงนะพี่
นี่แค่อยู่เมืองไทยนะฮะเอากระเป๋าไปหนึ่งเดือน
อันเนี้ยเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องเอาไป wrap ดูจากปริมาณของ wrap แล้วเอาไปเลยจ้ะสองร้อยให้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปเช็คอิน ซึ่งคนอาจจะงงๆว่าเฮ้ยทำไมแบบดูแบบพูดไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะแบบ energy ไม่มีเลยอ่ะ จะเที่ยงคืนแล้วนะทุกคนตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้านู่นนี่นั่น flight วันนี้ของเราก็คือตีสองสิบนาทีเราจะบินไปที่โดฮาใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงครึ่งแล้วก็ต่อไปอเมริกาสิบหกชั่วโมงอ่ะทุกคน ฉันสงสารลูกฉันมากเลย
จะบอกว่าลูกของเราเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันโดยชัดเจนนะฮะ ลูกสาวเนี่ยก็จะเป็นคนค่อนข้างสบายๆเปิดเผยปากปล่อยธรรมชาติเนี่ยฮะ ส่วนลูกชายเนี่ยเป็นคนเอ่อชอบชันเข่าฮะเลยชันแบบนี้ฮะ
นี่
ก่อนมานี้เรากรอกฟอร์มอยู่สามแบบ ซึ่งมีอะไรบ้างครับ
อันนึงเป็นเหมือนแบบสำหรับอเมริกา เราได้มีการฉีดวัคซีนนะ แล้วเราก็ได้มีการตรวจโควิดก่อนบินหนึ่งวันนะ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
แล้วก็เรา
เหมือนประมาณว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่จริง
up to date
อ่า
ที่สุด
อะไรอย่างงั้น แล้วก็มีของกาตาร์สองแผ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าแผ่นหนึ่งน่าจะเหมือนเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยแหละ ตอนนี้เราก็ถึงที่โดฮาแล้วผ่านไปแล้วประมาณเจ็ดชั่วโมงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกสิบหกชั่วโมงจ้ะทุกคน
อีกเท่าไหร่นะ
สิบหกชั่วโมง
Oh my god นี่เราถึง แอล เอ กันเรียบร้อย หอบนิดหน่อยเพราะว่าของเยอะมาก
หนึ่งสองสามสี่สี่ใบใหญ่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบใหญ่ พร้อมกับคาร์ซีทสองอัน กระเป๋าเล็กอีกสอง และรถเข็นน้องอีกสอง
อ่าตอนนี้เรากำลังจะนั่งไปเอ่อไปเอารถเช่านะครับเพราะว่าเราอยู่เดือนหนึ่งเราก็ต้องเช่ารถนะ จะได้ขับไปไหนมาไหนได้เอง
มีย่าเหนื่อยไหมคะเดินทางมา
ไม่
มาถึงเนี่ยก็ยังไม่ได้พักสักแป๊บเลยนะฮะ ไป
อ๋อออโต้
automatic โอ้โห รถเบลอเทอร์เลยเอ้ยมีมีรถรถเหมือนรถ daddy ด้วยเห็นเปล่ารถ daddy อยู่ด้านข้างเห็นเปล่า
ยังไงนะคะ
แบงจี
อ๋อคุณค่ะ
ใช่
เราจะต้องมาจัดการคาร์ซีทกันนิดนึง โอเค
คาร์ซีท
ไว้ยังไงวะเนี่ย เรียกมนุษย์แม่มาช่วยละทำไม่เป็นว่ะ
รถแม่ นี่ นี่
โอเค เรียบร้อย
เทคนิคของเราคือเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมขับคันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ภรรยาผมมาไปนั่ง Uber แล้วก็ผมจะขับตาม Uber
ไม่ต้องเปิดแมป
น่าจะน่าจะดีกว่านะฮะ
ครับผม
โอเค
รถสองคันพร้อมนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครทาลิป
เนมีย
เนี่ยขอลิปสติกมานี้ค่ะ
มีอะค่ะ
ก็ยาดิตาของ
เร็วค่ะ เร็วค่ะ เร็วค่ะ
คนนี้ไม่ยอมนั่ง แต่หลอกด้วยช็อกโกแลตนั่งเลย เนี่ยนะฮะ เดินทางมาหลาย ๆ คนก็จะประมาณนี้วันหนึ่งหายไปละ ก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ เข้าบ้าน ไปครับ
โอเคครับ ขับรถที่อเมริกานี่ยากไหมฮะ หรือว่าคุ้นชินตั้งแต่สมัยเรียนบอสตันครับ
ต้องตั้งสตินิดนึง ต้องอย่าให้จิตใจลอยไปที่อื่น
โอเค โอเคฮะ
ถ้าเราจิตใจล่องลอยไปที่อื่นเนี่ย เราอาจจะมั่วได้นะฮะ เราต้องคิดว่ากลับด้านกันให้หมด
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการถึงบ้าน
หนึ่งชั่วโมงต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะ Welcome to แอล เอ แต่สิ่งหนึ่งนะทุกคนที่ผมอยากจะแบบ พูดเลยคือผมแอบตกใจมาก เพราะว่ามาอเมริกาครั้งเนี้ยผมไม่คิดว่ามันจะชิลขนาดเนี้ยไม่ตรวจอะไรเลยอะแต่มันโควิดระบาดหนักมากเลยนะ
เดี๋ยว
บ้านเราอยู่เวสต์ฮอลลีวูดเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เดี๋ยวนี้ตัดสินใจเช่าที่นั่น คือพูดตรงๆเลย ตั้งแต่ผมผ่าสมองเนี่ยความคิดผมเปลี่ยนไปเยอะนะ ชีวิตไม่แน่ไม่นอนนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ เราควรจะมีความสุขให้ได้มากๆในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นอยู่ครับเวสต์ฮอลลีวูดแต่คุ้มผมเราต้องเล่นน้ำย่าอยากเล่นน้ำไหมคะ บ้านเรามีสระว่ายน้ำด้วยนะลูก อยากเล่นนะ โอเคมิยาช่วยว่ายน้ำมาใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปจ้า น่าจะเหนื่อยมากครับน่าจะเหนื่อยมาก <laughs> บอกแล้วเป็นคนเปิดเผย
โอ้โห นี่นะฮะ ทางขึ้นบ้านนะครับ
Language
Lake Ridge ฮะ นี่ไงเขามาแล้วเขากลับแล้วเนี่ย Uber เรา เนี่ยเขาส่งเราเรียบร้อยแล้วคนนี้เออ
รอเออว่ะ
นี่ไงฮะ บ้านเราถึงแล้วครับ
อ่ะ เรื่องนะว่ะ
ลงไปเช็คนะฮะ
เรามาเช็ค Hello
ตอนนี้เราเปิดมาบุกลุก เฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนแล้วค่อยเอา luggage ลงก็ได้นะ
เมีย เมียครับ ถึงแล้ว เมีย โอเค เมีย ถึงแล้วค่ะ เมียขา ไม่ลงเลยเหรอคะ ทุกคนเขาถึงกันหมดแล้วนะ
ไม่ค่ะ
โอเค
ทาดา โอ้ยเมื่อวานนี้เป็นไงจ๊ะไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
เมื่อวานนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าสลบหมดเลยทุกคนครับ
สลบแบบสลบเลยอะเมื่อเช้าคือแทบจะปลุกใครไม่ได้เราเดินทางมาทั้งหมดเลยนะยี่สิบสามชั่วโมง
ถูกต้อง แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าวันนี้ผมเปิดกระเป๋าเสื้อผ้ามา กลิ่นเสื้อผ้าของเรายังหอมอยู่เลยทั้งๆอยู่มาเกินหนึ่งวันแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ ถูกต้องเสื้อผ้าที่เราใส่มานะคุณนั่งเครื่องมายี่สิบสามชั่วโมงไม่รวม transit อีกสามชั่วโมงเป็นยี่สิบหกชั่วโมงเนี่ยยังหอมอยู่เลยคุณอยากรู้ไหมล่ะคุณอยากรู้ไหมล่ะทำไมมันถึงหอม
เอาคุณอยากให้ผมอยากรู้เหรอ
ถามมาหน่อยสิถามมาหน่อย
อ๋อให้อยากให้ผมถามเหรอ
อยากให้ถาม
เอาผมอยากจะถามว่าทำไมเสื้อผ้าของเราถึงหอมได้ยาวนานขนาดนี้ครับ
โอ้ยเนี่ยรอส่งตั้งนานแล้ว
ฮะ
เพราะว่ามี item พิเศษที่เอามาจากไทยเลย
item พิเศษ item พิเศษอะไรที่คุณมีความลับกับผมเหรอ
เราก็ต้องมีความลับนิดนึงตอนแพ็คของเพราะว่าสิ่งที่เราแพ็คมานะทุกคนคือดีนี่ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์นะจ๊ะทุกคนก็คือดูแลความหอมตั้งแต่ที่ไทยเนี่ยยาวจนมาที่นี่เลยเวลาเลือกของมาเมืองนอกนะเราอะอยู่นานเราก็ต้องคิดแล้วว่าสิ่งที่เราจะเลือกมาด้วยอะจะเอาอะไรมาไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหนักเกินแต่นี่คือสิ่งแรกๆที่ดิฉันหยิบติดตัวมาด้วยเลยเพราะว่ามันสำคัญสำหรับครอบครัวเรามาก
แล้วมันยังไงครับ ครับนี่อะไรครับ มันคือสิ่งไหนครับ อะโถผมก็นึกว่าอะไรโหดีนี่แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าผมต้องยกให้ดีนี่เป็นที่หนึ่งของเรื่องความหอมติดทนจริงๆมันสุดยอดจริงแต่ว่าไปแล้วเนี่ยเราเอาเสื้อผ้าเด็กๆมาซักไหมจ๊ะ
จริง ใช่
เสื้อผ้าของผมด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยมีก้ามีย่าคะ
มิก้าครับ
อยากให้ daddy ซักผ้าให้ไหมล
มิก้าคูรับ
ก เอาครับ เอาครับมีย่าเอาด้วยไหมคะ
ย่าเอาไหมคะ
เอาเหรอคะโอเค
โอเคอ่ะงั้นไปหยิบมาเลยไปหยิบมาเลย
มามามาหยิบเสื้อผ้ามาให้ daddy ซักเลยมาลูกมาเลยค่ะ
ไป ไปเลยค่ะเอา มามาครับงั้นมาค่ะ
อาใส่เข้าไปได้เลยค่ะ
โอเคเอาเดี๋ยวผมใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ใส่ด้วยนะ
นี่น้ำก็ต้องถือผ้าก็ต้องใส่ โอเค
โอเค
มาจ้าเดี๋ยวมามีช่วยเองทุกคนจะได้นั่งพักแบบสบายๆนะจ๊ะ
โอเค very good ครับ very good
นี่จะบอกว่าเสื้อผ้าของบ้านเราเนี่ยจ้ะหอมยาวนานถึงสามสิบวันเลยเพราะว่าดีนี่เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Fresh Booster เทคโนโลยีนะจ๊ะช่วยทำให้ผ้าของเราเนี่ยฟินหอมและนุ่มสุดๆเลยจ้าทุกคน
และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คืออะไรรู้ไหมครับเขาไม่มีแคปซูลน้ำหอมพอไม่มีแคปซูลน้ำหอมเนี่ยก็จะไม่แพ้ใช่ไหมครับผม
อืม
หมายความว่าเด็กๆจะใช้ได้ดีครับผมทำให้ผมอุ่นใจเลยครับ
อ๋อ โอ้โหสุดๆเลยนะจ๊ะรับรองว่าปลอดภัยหายห่วงนะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถซักพร้อมไปกับของเสื้อผ้าของพวกเราได้เลยไม่ต้องแยกให้มันยุ่งยากให้มันปวดหัวนะทุกคน
ครับผม เหรอ ดีมากเลยนะอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกกับทุกคนนะครับคือตอนนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอยู่อย่าลืมรีบไปซื้อมาใช้นะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ใช่จ้ะทุกคนที่อยู่เมืองไทยก็รีบๆไปตำกันนะจ๊ะเดี๋ยวดิฉันจะเริ่มทำการซักผ้าเลยนะจ๊ะ
ครับ เอาคุณเริ่มเลยคุณเริ่มเลยครับคุณเริ่มเลยครับ
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
โอ้โห
เรียบร้อยทำการกดซักแล้วเรียบร้อยเนี่ยทุกคนอยากจะบอกว่าบ้านที่เรามาคือมันสวยมากเลยแล้ววิวมันดีมากเลย
เยี่ยมยอด
แต่ว่าตอนนี้มันคือแบบน่าจะไม่ทันแล้วเนาะน่าจะหมด อี พี นี้แล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
ใช่
อีพี
รอดู
หน้าไหม
อีพี หน้า เรียกว่า อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะเปิดบ้านที่เรามาอยู่กันดีกว่า เรียกว่าเป็นครั้งแรกของเราเลย เพราะว่าผมก็ไม่เคยเหมือนกันที่มาอยู่บนเขานะฮะเขาเรียกว่า Hollywood Hill
ฮอลลีวูดฮิล
ข้างๆบ้านเราเนี่ย ถ้าเกิดมองไปปุ๊บเนี่ยก็คือ Hollywood Sign สามารถมองออกมาปุ๊บเป็น downtown แอล เอ คือคือเป็นวิวที่ดีมาก
ก็คือฮอลลีวูดทุกคน
เออ ผมใจปิ้วไปเลยเนี่ยก็คือบ้านหลังเนี้ยเราเช่ามาเกือบหนึ่งล้านบาท เกือบหนึ่งล้านบาท ผมแบบ
หอมสดชื่น
หอมสดชื่นมาจ้า ก็เดี๋ยวไอ อี พี หน้าละกันเรามาเปิดบ้านให้ดูนะครับว่าบ้านเกือบหนึ่งล้านบาทของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ตั้งอยู่บน
ได้
Hollywood Hill นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกัน
ใช่ ไปแล้วนะ
อี พี หน้าอย่าพลาดนะครับผมอย่าลืมนะ
อย่าลืมกดแชร์
เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ดีว่ะเราอะ
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะ
subscribe ให้บ้านของเราด้วยนะครับ
ปัดไปดูวิวก่อนแล้วกัน
เอาไปไปดูไปดู